สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งโปรแกรม R แล้วก็ RStudio บนตัว Linux Ubuntu สิบหกจุดศูนย์สี่ นะครับ โดยผมจะสาธิตวิธีการติดตั้งตามคำอธิบายที่อยู่ในตัว R Bloggers นะครับ ตรงนี้นะครับ ขั้นตอนการติดตั้งก็ไม่ยากเลยนะครับ เราก็เริ่มต้นมาเรา start ตัว Terminal ของเรานะครับ อพอ start ตัว Terminal เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อความง่ายของผมนะครับ เดี๋ยวผม หด Terminal มาหน่อยนึงอ่าแล้วก็ผมมาคลิก ตรงตัวเมนูนะครับ คลิกขวาตรงนี้แล้วผมบอกให้ตัวนี้ always on top นะครับอ่าอยู่ตรงนี้เพื่อที่ว่าเดี๋ยวผม scroll ตัวหน้าเว็บเพจแล้วตัว Terminal ก็ยังอยู่ จากนั้นนะครับผมก็ Copy ตรงนี้เลยนะครับ เลือกไว้กด Ctrl C นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับใน Terminal นี่เราจะ Ctrl V ไม่ได้นะครับ เราต้องเป็น Ctrl Shift V นะครับ พอได้เสร็จแล้วก็กด Enter ไปแล้วก็ใส่ Password จากนั้นนะครับดูนะครับประโยชน์ของ Always on Top คราวนี้ผมมาอยู่ที่ตัวเว็บนะครับ ผม scroll ตัวเว็บเนี่ย ตัว Terminal ก็ยังค้างอยู่นะครับ หน้าของมันเนี่ย ถัดมาผมก็ Copy ส่วนนี้นะครับ ตรงนี้ ไปจนจบนะครับ กด Ctrl C แล้วก็กลับมาตรงนี้ก็ Ctrl Shift แล้วก็ตัว V กด Enter อ่า ถัดมาแล้วก็เอาบรรทัดนี้นะครับ กด Ctrl C แล้วก็ มาที่ Terminal Ctrl Shift V กด Enter อ่าคราวนี้ขั้นตอนถัดมาก็เป็นตัว install ตัว rbase นะครับ ก็มาที่ตรงนี้นะครับ ถัดมาผมก็ copy ตัวนี้มานะครับ Ctrl C แล้วก็ Ctrl Shift V เหมือนเดิมนะครับให้เครื่องมันทำตัวอัปเดตแพ็กเกจต่างๆนะครับ ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเท่าที่เป็นไปได้นะฮะ ถัดมาผมก็มาตรงนี้นะครับ บรรทัดนี้ ก็ Ctrl C แล้วก็ เหมือนเดิม Ctrl Shift V แปะเข้าไป อันนี้เราก็กด Yes ไปนะครับ เครื่องก็จะไปทำการดาวน์โหลดตัว rbase นะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งโปรแกรม R ได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงที่พร้อมเนี่ยก็พิมพ์ R ตัวใหญ่เข้าไปดูนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน สามจุดสามจุดหนึ่ง นะครับ ก็ทำคำสั่งง่ายๆสองคูณสามแบบนี้นะครับ ก็โอเคนะฮะ อ่าคราวนี้ถัดมาเราติดตั้ง RStudio นะครับ อันนี้เขา fix เวอร์ชันไว้นะครับ เราไปเช็คว่าเวอร์ชันล่าสุดเป็นอะไรดีกว่านะครับ ผมกลับมาที่ตรงนี้ เบราว์เซอร์ก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ ดาวน์โหลด RStudio แบบนี้ ก็มาจากเว็บไซต์ RStudio นะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้ อ่าคราวนี้มาดูตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกอันนี้นะครับ ของผมติดตั้งมาด้วยตัว Ubuntu เนี่ยของผมเป็นเวอร์ชันหกสิบสี่ บิตนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้ไปเพื่อที่จะดาวน์โหลดนะฮะ แล้วข้อดีของอันนี้นะครับแพ็กเกจตัวนี้เป็น Debian อยู่แล้วนะครับ .deb เนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับ เครื่องผมนะครับได้ดาวน์โหลดตัวนี้ไว้ล่วงหน้าแล้วอยู่ในนี้ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อยู่ในตัวดาวน์โหลดเนี่ย นะมีตัวนี้ซึ่งจริงๆแล้วพอถึงขั้นตอนนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องทำตาม step ตรงนี้แล้วก็ได้นะครับ เพราะตัว Debian เนี่ย เราสามารถใช้ตัว installer ที่มีอยู่นะครับ ติดตั้งให้ได้เลยก็คือมาที่ตรงนี้นะครับ ไฟล์ .deb เนี่ย ดับเบิลคลิก นะฮะตัว Ubuntu Software จะสามารถติดตั้งตัวนี้ได้โดยอัตโนมัตินะครับ ขั้นตอนนี้ก็กด install ไป แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ถาม password ใส่เข้าไปนะครับ ตอนนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็มา search คอมพิวเตอร์ตรงนี้นะครับ พิมพ์เข้าไปเลย RStudio นะครับ พิมพ์ตัว R เข้าไปปุ๊บก็เจอเลยนะครับ RStudio ตัวนี้ คลิกไปนะฮะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเปิดตัวโปรแกรม R ละคราวนี้อันนี้ปิดไปได้แล้วตัว Terminal เราแนะนำนะครับ คือถ้าใช้บ่อยแล้วก็ฝังมันไว้ที่ Launcher เลยก็คือคลิกขวาหนึ่งครั้งแล้วก็ Lock to Launcher ตรงนี้ ก็สองคูณสามนะได้นะครับ bar plot ของ หนึ่งถึงสิบ แบบนี้ นะ งั้น ถ้าเราเห็นตัวพวกนี้ได้แสดงว่าขั้นตอนการติดตั้งของเราเสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ แล้วที่เหลือก็เป็นการติดตั้งแพ็กเกจต่างๆ ว่าเราอยากจะติดตั้งแพ็กเกจอะไรก็ใส่เข้าไปอย่างเช่น ผมอยากจะติดตั้ง ggplot เนี่ย ผมก็มาที่ตรงนี้คลิก install ตรงนี้แล้วก็พิมพ์ ggplot ทู แบบนี้นะครับ แล้วก็กด install เพื่อทดสอบสิทธิ์ต่างๆนะครับ ตอนติดตั้งพวกแพ็กเกจ คือถ้าเราผ่านขั้นตอนนี้ไปได้ ผมก็คิดว่าตัวโปรแกรม R แล้วก็ RStudio ของเราก็ ทำงานได้อย่าง เต็มประสิทธิภาพแล้วนะครับ ggplot ทู package นี่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ อาจจะใช้เวลาสักหน่อยนึงนะครับ แต่ผมว่าอันนี้เป็นตัวที่ใช้สำหรับการทดสอบได้ดีนะครับ ว่าตัว R กับ RStudio ของเราเนี่ยได้รับการติดตั้งมาอย่างถูกต้องสมบูรณ์นะฮะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้ง ggplot ทู เสร็จเรียบร้อยนะครับ เอาละครับสำหรับขั้นตอนการติดตั้งตัว R แล้วก็ RStudio บนตัว Linux Ubuntu สิบหกจุดศูนย์สี่ ในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ